บทที่ 61 ผลตั้งหลง ดวงตาของนางเปล่งประกาย สีหน้าเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา แถมยังตั้งท่าจะลุกขึ้น เสี่ยวเจินถิงเห็นนางดูสดใสขึ้นมาย่อมดีใจตาม เขารีบประคองนางเอาไว้ แล้วยกตะกร้าใบนั้นไปวางลงตรงหน้านาง ดูสิ นี่คือผลเติ้งหลงที่เจ้าอยากได้ อากาใหญ่ขนาดนี้ มากพอกินแน่ เสี่ยวซิงฮวารีบหยิบผลหนึ่งขึ้นมาปอกเปลือกใส่ปาก รสชาติเหมือนกันไม่มีผิด หวานเล็กน้อย ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ แค่กัดก็มีน้ำเต็มปาก ผลตั้งหลงที่เมืองเอี้ยนจริง มีรสชาติเหมือนที่เขาคุยจี้เลย นางทั้งดีใจทั้งประหลาดใจ ใช่ โชคดีที่เมืองเอี้ยนจริง ก็มีผลเติ้งหลง ไม่เช่นนั้นลูกแมวขี้ตะกะอย่างเจ้า คงต้องอยากกินจนขาดใจตายแน่ เสี่ยวเสียงหอได้ยินเขาพูดหยอกล้อเช่นนี้ก็ปลายตามองเขาแวบหนึ่ง ก็ข้าคิดถึงรสชาติแบบนี้นี่นา ในขณะที่เซียวเซิงฮวากำลังกินผลเติ้งหลงของโปรดอยู่นั้นฮองเต้ซึ่งเพิ่งเลิกประชุมเช้า ก็ได้ทราบเรื่องที่แม่ทัพใหญ่ของพระองค์ทำลงไปเมื่อวาน คิดไม่ถึงจริงๆว่าจันถิงจะทำเช่นนี้ พระองค์ไม่อยากเชื่อ เขาคือเสี่ยวจันถิงคนเดิมจริงๆหรือ เสี่ยวจันถิงคนเดิมมีนิสัยมัธยัสถ์กินง่ายอยู่ง่าย แม้ในจวนจะมีเงินทองกองเป็นภูเขา เขาก็ไม่เคยไปตามมอง แม้ดอกไม้หายากในจวนจะแข่งกันเบ่งบาน เขาก็ไม่เคยสนใจจะชื่นชม แม้กระทั่งสตรี เขาก็ไม่เคยเหลือบตามองสักครั้ง โดยเหตุนี้พระองค์จึงรู้สึกว่าคนผู้นี้ไม่มีความปรารถนาใดๆในใจ คงมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ สมควรต้องระวังให้มาก แต่ทำไมตอนนี้ถึงเปลี่ยนเป็นคนละคนแบบนี้เล่า คิดอยู่นานสุดท้ายก็ต้องส่ายหน้า นึกถึงโหฮูหยินที่มาจากบ้านนอกนางนั้นแล้ว พระองค์ก็ถอนใจพลางกล่าวว่า วีรบุรุษยากผ่านด่านสาวงาม ดูท่าแม้จะเป็นสตรีวัย 32 บางครั้งก็ไม่อาจดูแคลนได้ เสี่ยวซิงฮวากินผลเติ้งหลงรวดเดียวครึ่งตะกร้า เสี่ยวจันถิงที่เฝ้าอยู่ด้านข้าง เห็นแล้วก็อดผวาไม่ได้ เขาจึงแอบไปเชิญหมอหลวงมา หลังจากสอบถามดู ได้รู้ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โต เขาก็ไม่กล้าพูดอะไรให้มากความ แต่ยังดีที่หลังจากกินผลเติ้งหลงไปครึ่งตะกร้า อาการคลื่นไส้อยากอาเจียนของเสี่ยวซิงฮวา ก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง ไม่ว่าใครส่งอาหารอะไรมาให้ก็กินได้หมด แน่นอนมีเพียงยาเท่านั้น ที่นางยังคงทนดื่มลงไปไม่ได้ ต้องให้เสี่ยวเจนถิงคอยบังคับด้วยตนเอง วันนี้จู่ๆเสี่ยวซิงฮวาก็ยกมือขึ้นกุมท้องพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นตะลึง พี่เทียนต้าน ข้ารู้สึกเหมือนลูกของเรากำลังขยับตัว เสี่ยวเจนถิงฟังแล้วก็ประหลาดใจ เขามีลูกมาแล้วหลายคน ตอนโกต้านหนิวต้านอยู่ในท้องนาง เขาก็คอยอยู่เป็นเพื่อน ดังนั้นจึงพอรู้ว่าต้องรอให้อายุครรภ์ 3-4 เดือนก่อน ถึงจะสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของทารกในครรภ์ แต่ตอนนี้นางเพิ่งตั้งครรภ์ได้2 เดือน ทำไมถึงรู้สึกได้แล้วล่ะ ท่านมาดูสิ นางเรียกเขาด้วยน้ำเสียงดีอกดีใจ เขารีบขยับเข้าไปย่อกายลงแล้วแนบหูกับหน้าท้องของนางคิดไม่ถึงเลยว่าเพิ่งขยับเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงโครกครากน่าสงสัยดังมาจากด้านในจากนั้นนางก็หัวเราะออกมาเสี่ยวจันถิงเงยหน้าขึ้นพลางเลิกคิ้วมองนางใบหน้าของเสี่ยวซิงฮวาเปลี่ยนเป็นแดงก่ำดูท่าข้าจะท้องเสีย ทำไมหลังจากท้องร้องดังโครกครากนางถึงได้ผายลมออกมานะถึงจะไม่มีกลิ่นเหม็นแต่ก็น่าอายเหลือเกินเสี่ยวจันถิงเห็นเช่นนี้ก็หัวเราะออกมา ไม่เป็นไรหมอหลวงบอกว่าตอนนี้ท้องไส้ของเจ้าไม่ค่อยดีกินอาหารไม่ระมัดระวังแบบนี้แน่นท้องบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา เสี่ยวสิงหัวได้ยินเขาอธิบายอย่างมีเหตุมีผลก็หัวเราะออกมา ช่างเถิดไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรข้าไม่อายหรอก ระหว่างที่สองสามีภรรยากำลังพูดคุยกันพ่อบ้านใหญ่ก็มารายงานว่าคนตระกูลฮั่วและตระกูลซูมาถึงเมืองเอี้ยนจริงแล้วและกำลังส่งคนไปรับตัวเสี่ยวจันถิงย่อมได้รับข่าวมาก่อนได้ยินเช่นนี้ก็กล่าวเสียงหนักว่า ข้าได้ยินคนของเรารายงานว่าคนตระกูลฮั่วติดต่อกับญาติที่อยู่ในเมืองหลวงและเตรียมหาที่พักเอาไว้แล้วแต่คนของตระกูลซูคิดจะมาพักที่จวนของเรา หากเป็นเมื่อก่อนเขาก็คงไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้เพราะคงคิดว่าในเมื่อเป็นญาติกันอาศัยอยู่แค่ไม่กี่วันยังไม่เป็นปัญหา หากเขาอยากได้เงินทอง มอบให้แล้วไล่ไปเสียก็หมดเรื่องแต่หลังจากเซียวเซิงฮวาถูกพิษความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปยามนี้เขาไม่สนใจใครอื่นอีกแม้กระทั่งม้าเร็ว800ลี้ของทางการเขาก็สามารถนำมาใช้เพื่อเรื่องส่วนตัวได้แค่ขับไล่ญาติจนๆไปจะนับว่าเป็นอย่างไรดังนั้นเขาจึงกล่าวกับเซียวซิงฮวาว่า ตระกูลฮั่วมาถึงแล้วข้ายอมต้องเชิญพวกเขามาพูดคุยกันที่จวนหากดูแล้วไม่เลวเราก็จะพิจารณาเรื่องการแต่งงานของเพ่ยเหิงแต่หากมีอะไรไม่เหมาะสมก็ไม่จำเป็นต้องพูดดีด้วย พวกเขาจะได้รู้ตัวและยอมถอยตัวไปซะ ท่านพูดถูกทำตามที่ท่านว่าเถิดเซียวซิงฮวาพยักหน้าจริงๆแล้วหลายวันมานี้เพ่ยเหิงมักจะอยู่เป็นเพื่อนมารดาบ่อยๆนางเองก็พูดว่าจะเชื่อฟังท่านแม่ทุกอย่างให้ทำอะไรท่านแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอีกแล้วความหมายในคำพูดนั้นก็คือนางจะไม่ขัดใจมารดาเรื่องการแต่งงานอีกแต่ถึงจะเป็นเช่นนี้เสี่ยวซิงฮวาก็อยากให้บุตรสาวได้สมหวัง ส่วนคนตระกูลซูเจ้าเคยบอกนิสัยของคนพวกนั้นให้ข้าฟังแล้ว ในเมื่อมาแล้วก็มีแต่ต้องอยู่ในจวนหากพวกเขาทำตัวสงบเสงี่ยมก็แล้วไปข้าจะมอบเงินทองให้จำนวนหนึ่งก่อนจะส่งตัวกลับ แต่หากไม่อยู่เฉยๆหรือรบกวนการพักผ่อนของเจ้าข้าจะทำให้พวกเขาได้เห็นดีเอง เสี่ยวสิงหวาได้ยินเขาพูดเช่นนี้ก็เหลือบตาขึ้นมองเขาแวบหนึ่งใจคิดว่าแม้เปลือกนอกเขาจะอ่อนโยนแต่ตอนที่กล่าวคำพูดเมื่อครู่น้ำเสียงกลับเย็นชาเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนไม่มีผิด เพิ่งจะผ่านมาไม่นานแท้ๆทำไมท่าทีของท่านตอนพูดถึงตระกูลซูถึงเปลี่ยนไปเช่นนี้เล่า เมื่อก่อนเขาไม่เคยเห็นคนเหล่านั้นอยู่ในสายตาเหมือนกับคนพวกนั้นนึกอยากทำอะไรก็ปล่อยให้ทำตามสบายแต่ตอนนี้กลับแสดงออกชัดเจนว่าไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาทำอะไรกำเริบเสิบสานโดยเด็ดขาด ข้าเพียงแค่คิดเรื่องหนึ่งได้แล้วเท่านั้น ชายหนุ่มขมวดคิ้วพลางกล่าวช้าๆ อะไรหรือ หากข้าไม่เห็นแก่ตัวก็เท่ากับทำผิดต่อเจ้า เขากล่าวตระกูลฮั่วนับได้ว่าเป็นตระกูลที่มีหน้ามีตาในอำเภอป่ายหวานจือพอมาถึงเมืองเอี้ยนจริงพวกเขาก็มุ่งตรงไปหาญาติทันทีฮัวซือหมิงมีอาหญิงคนหนึ่งที่ยังไม่ได้แต่งงานด้วยเหตุผลบางประการทำให้นางหายตัวไปตั้งแต่ยังเป็นเด็กสาวบัดนี้สืบข่าวดูถึงได้รู้ว่าตอนนั้นนางแต่งกายเป็นบุรุษเข้าไปอยู่ในกองทัพต่อมายังได้สร้างความดีความชอบมากมายจนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นโหรอยู่ในเมืองเอี้ยนจริงเมื่อได้รับข่าวที่แน่นอนประกอบกับฮั่วซื่อหมิงยืนกรานจะแต่งงานกับบุตรสาวของเจิ้นกอโหพวกเขาจึงจำต้องเดินทางไกลเป็นพันลี้เพื่อมาถึงเมืองหลวงหนึ่งเพื่อมาพบญาติสองเพื่อจัดการเรื่องการแต่งงานของฮั่วซื่อหมิง ตอนแรกที่เสี่ยวจันถิงได้ยินเรื่องนี้ก็ยังรู้สึกว่าบังเอิญมากออกมาถึงได้รู้ว่าหญิงสาวตระกูลฮั่วที่หายตัวไปผู้นั้นก็คือฮั่วปี้ถิงนั่นเองเขานำเรื่องนี้ไปเล่าให้เสี่ยวซิงฮวาฟังเสี่ยวซิงฮวาดีใจมาก หากฮั่วซื่อหมิงเป็นหลานชายแท้ๆของจิ้นเจียงโหก็ดีนะสิแบบนี้เขาก็มีคุณสมบัติพอจะเป็นบุตรเขยของจวนเจิ้นโกโหแล้วคราวนี้ดูสิท่านจะพูดอะไรได้อีก เสี่ยวจันถิงไม่พูดอะไรตามความคิดของเขาจะมีคุณสมบัติพอเป็นบุตรเขยของเขาหรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นหลานของใครแต่ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเป็นคนอย่างไรต่างหาก เมื่อเพยเหิงได้ทราบข่าวนี้นางก็ดีใจมากเช่นกันนางตระหนักดีว่าเรื่องระหว่างนางกับฮั่วซื่อหมิงในตอนนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าท่านพ่อจะยินยอมหรือไม่ ฮั่วซื่อหมิงเป็นคนดื้อรั้นตอนนั้นบอกว่าจะแต่งงานกับนางเขาก็ยืนกรานกับบิดามารดาว่าไม่ว่าอย่างไรก็ต้องแต่งงานกับนางให้ได้แต่ตอนนี้ฐานะของทั้งสองฝ่ายเปลี่ยนไปนางจึงอดนึกกลัวไม่ได้ว่าเขาจะดื้อรั้นขึ้นมาและไม่ยอมแต่งงานกับภรรยาที่มีฐานะสูงกว่า หากฮั่วซื่อหมิงมีอาที่เป็นโหเย่หญิงย่อมเป็นเรื่องที่ดีมากคราวนี้ทุกคนก็ต่างพึงพอใจเพียงแต่ตอนนี้คนตระกูลฮั่วต้องไปที่จวนของฮั่วปี้ถิงก่อนวันรุ่งขึ้นถึงจะมาเยี่ยมคารวะเจิ้นก่อโหได้ในเวลาเดียวกันนั้นเองคนตระกูลซูก็กำลังอุ้มลูกจูงหลานหอบข้าวของเดินทางใกล้ถึงจวนเจิ้นกัวโหแล้วเดิมคิดว่าทั้งสองฝ่ายก็นับว่าเป็นญาติกันนางเองก็อยากให้เกียรติเมืองเฉียวเอ๋อเซียวซิงฮวาจึงคิดจะออกไปต้อนรับด้วยตนเองแต่เสี่ยวจันถิงกลับพูดว่า เจ้าพักผ่อนอยู่ในเรือนเถิด ให้ซิวเหมยออกไปต้อนรับก็พอ ให้ซิวเหมยออกไปต้อนรับ แม้ตอนนี้ฐานะของเซียวซึงฮวาจะไม่เหมือนเดิม แต่ทั้งสองฝ่ายก็นับว่าเป็นญาติ นางจึงไม่คิดจะวางตัวเหนือกว่าอีกฝ่ายแต่อย่างใด ใช่ ให้ซิวเหมยไปต้อนรับ ตอนนี้ฐานะของเจ้าไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หมูหมากาไก่มา ก็จะออกไปต้อนรับด้วยตนเองหมดอย่างนั้นหรือ เสี่ยวจันทิงถามด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ที่ท่านพูดก็ถูก แต่ทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรไม่ถูกต้องนะ เอาละเอาตามนี้ ให้ซิวเหมยไปต้อนรับ ก็ได้ ยามนี้เสี่ยวซึงฮวากำลังตั้งครรภ์ซ้ำหมอหลวงยังบอกว่ายังขจัดพิษได้ไม่หมด เกรงว่าจะฟื้นตัวได้ยาก นางจึงต้องระวังตัวให้มาก คิดได้เช่นนี้นางก็รู้สึกว่าไม่ต้องไปพบกับคนตระกูลซูก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องมีเรื่องยุ่งยากใจ ฝ่ายเซียวจันถิงหลังจากกล่อมเซียวซึงฮวาเสร็จ ก็สั่งให้คนไปเรียกสะใภ้รองเซียวเหมยมาพบ เซียวเหมยเป็นคนเรียบร้อย พอมาถึงนั้นก็ก้มหน้ายอบกายคารวะพ่อสามีอย่างนอบน้อม เสี่ยวจันถิงปลายตามอง แล้วเอ่ยเสียงเรียบ หลายวันมานี้ ท่านแม่ของเจ้าสุขภาพไม่แข็งแรง ต้องลำบากให้เจ้าช่วยพ่อบ้านใหญ่ดูแลเรื่องในจวนแล้ว ท่านพ่อพูดอะไรกัน ตอนนี้อาซ้ออยู่ในกองทัพ ข้าไม่มีความสามารถอะไร ย่อมต้องช่วยเหลือดูแลคนในจวนอยู่แล้วเจ้าค่ะ จะกล้าพูดว่าลำบากได้อย่างไร ปกติมีปัญหาอะไรบ้างหรือไม่ ไม่มีเจ้าค่ะ ครอบครัวเรามีคนไม่มาก มีเรื่องให้จัดการอยู่ไม่กี่เรื่อง พ่อบ้านใหญ่เองก็ทำงานเก่งมาก ข้าได้เรียนรู้จากเขาไม่น้อยเลยทีเดียวเจ้าค่ะ เช่นนั้นก็ดี เสี่ยวจันถิงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เรื่องในเรือนฟูอิน เจ้าต้องใส่ใจให้มากหน่อย เจ้าค่ะ ระยะนี้ท่านแม่ล้มป่วย อาหารและยาที่ถูกส่งมาที่นี่ ข้าจะเป็นคนตรวจดูด้วยตนเองทั้งหมด แม้มามาและเหล่าสาวใช้จะทำงานได้ดี แต่ก็กลัวว่าจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเจ้าค่ะ เสี่ยวจันถิงเงยหน้าขึ้นมองสะใภ้รองอีกรอบ ในใจคิดชมว่าอีกฝ่าย สมกับถือกำเนิดในครอบครัวบัณฑิต วางตัวได้เหมาะสม พูดจามีเหตุมีผล ยากนักที่ซึงฮวาจะสามารถหาสะใภ้เช่นนี้ ให้เขียนอยู่ในยามที่ยากจนเช่นนั้น พอนึกถึงเรื่องของตระกูลซูขึ้นมา เสี่ยวจันถิงก็กล่าวต่อว่า จริงๆแล้วเรื่องนี้มอบให้เจ้าจัดการก็ไม่เหมาะสมนัก เพราะไม่ว่าอย่างไร พวกเขาก็เป็นคนในครอบครัวของอาซอของเจ้า แต่ตอนนี้แม่ของเจ้าล้มป่วย เพยเหิงก็เป็นสตรีที่ยังไม่ได้ออกเรือน ก็มีแต่เจ้าเท่านั้นที่พอจะรับหน้าที่นี้ได้ ท่านพ่อมีอะไรก็สั่งมาเถิดเจ้าค่ะ เซียวเหมยกล่าวด้วยท่าทางนอบน้อม จริงๆก็ไม่มีอะไร เพียงแต่ข้าได้ยินมาว่า คนตระกูลซูละโมบโลภมากซ้ำยังกลับกรอกปิ้นปล้อน หากพวกเขามาที่จวน แล้วแค่ละโมบอยากได้เงินทองก็แล้วไป กลัวก็แต่จะมารบกวนการพักผ่อนของท่านแม่เจ้าเท่านั้น ซิวเหมยเป็นคนฉลาดได้ยินเช่นนี้ก็เข้าใจทันที ท่านพ่อข้าเข้าใจแล้ว จริงๆเมื่อก่อนข้าก็เคยพบคนในครอบครัวของซ้อใหญ่มาบ้างข้ารู้นิสัยของพวกเขาดีเรื่องนี้ท่านแม่ไม่เหมาะจะออกหน้าจริงๆคงมีแต่ต้องให้ข้าจัดการแม้จะเป็นคนในครอบครัวของซ้อใหญ่ฐานะของข้าไม่สะดวกจะพูดอะไรแต่ระหว่างข้ากับซ้อใหญ่ไม่มีอะไรต้องปิดบังกันอาสอเป็นคนเปิดเผยย่อมเข้าใจข้าดีดังนั้นข้าจะรับบทคนร้ายไล่พวกเขาออกไปเองเจ้าค่ะ เสี่ยวจันถิงได้ยินสะใภ้รองพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความเด็ดขาดก็อดประหลาดใจไม่ได้ เจ้ารับบทนางร้ายได้อย่างนั้นหรือ เซียวเหมยยิ้ม เห็นมามากยอมต้องทำได้เจ้าค่ะ เสี่ยวจันถิงพยักหน้า เยี่ยม หลังจากออกจากเรือนของพ่อสามีเซียวเหมยก็เริ่มคิดวางแผนนางรีบกลับไปเขียนจดหมายแล้วสั่งให้คนไปส่งที่ค่ายทหารคืนนั้นผ่านไปอย่างเงียบสงบวันรุ่งขึ้นคนตระกูลซูก็มาถึงนางก็ออกไปต้อนรับด้วยสีหน้าเคร่งขรึมคนชำแหละหมูแซ่ซูภรรยาและบุตรชายสู้เฉิงที่อาศัยรถม้าของตระกูลหัวมาที่เมืองหลวงระหว่างทางเจอใครก็คุยโวโอ้อวดไปทั่วพอมาถึงเมืองเอี้ยนจริงได้เห็นประตูใหญ่ของโจรเจิ้นโกโหเขาก็เบิกตากว้างจนแทบถลนออกมา โอ้โห เหมือนกับภาพวาดไม่มีผิด นางเมืองเฉียวเอ๋อวาสนาดีไม่น้อยทำไมถึงได้แต่งเข้ามาอยู่ในจวนใหญ่โตเช่นนี้นะ มารดาเลี้ยงของเมืองเฉียวเอ๋อสายหน้าพังทอดถอนใจใจนึกแค้นที่บุตรชายของตนเองไม่ใช่เด็กผู้หญิงไม่เช่นนั้นนางต้องรีบยัดเยียดให้เป็นอนุภรรยาของโกต้านแน่ หญิงอย่างเจ้าจะไปรู้อะไร เมืองเฉียวเอ๋อแต่งเข้าในตระกูลนี้พวกเราก็ถือเป็นญาติกับพวกเขาต่อไปพวกเราก็จะได้เข้ามาอยู่ในจวนแห่งนี้มีบ่าวรับใช้คอยปฏิบัติได้อยู่ที่กินดีบ้างแล้ว กล่าวจบก็ยืดคอมองไปรอบๆเอ๊ะนางเมืองเฉียวเอ๋อไม่รู้หรือไงว่าบิดามาแล้วทำไมไม่รู้จักออกมาต้อนรับ ซิวเหมยย่อมรู้ว่าคนตระกูลซูมาถึงแต่นางก็ยังไม่รีบร้อนสำยังค่อยๆอ่านจดหมายที่พี่สะใภ้ให้คนส่งมาให้แต่เช้าพี่สะใภ้ของนางผู้นี้ไม่รู้หนังสือมาตั้งแต่เด็กเพิ่งจะเรียนหนังสือได้ไม่กี่ตัวก็ถูกส่งไปอยู่ในทัพหงอิงจดหมายที่เขียนจึงมีทั้งอักษรทั้งภาพลักษณะปะปนกันจดหมายนั้นเขียนไว้ว่าให้พวกเขากลับไปบอกว่าข้าตายไปแล้วอย่าได้คิดหวังตอนท้ายวาดรูปก้อนทองก้อนหนึ่งซิวเหมยคิดอยู่นานจึงได้เข้าใจความหมายของพี่สะใภ้นั่นหมายความว่าระยะนี้นางกังวลเรื่องสุขภาพของท่านแม่เดิมก็กลุ้มใจอยู่แล้วสำหรับระยะนี้ทัพหงอิงยังฝึกหนักมากนางโมโหก็เลยบอกว่าให้บิดาและมารดาเลี้ยงของนางกลับไปซะอย่าหวังจะมากบโกยเงินทองหากไล่ไม่ไปก็บอกไปว่าเมืองเฉียวเอ๋อตายไปแล้วพวกเขาจะได้ไม่มีหน้ามาตื้อต่อ ซิวเหมยอ่านจดหมายแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ นางสามารถจินตนาการสีหน้าดุดันของอาซอตอนที่กล่าวคำพูดเหล่านี้ได้เลยทีเดียว ข้อความในจดหมายของเมิ่งเซียวเอ๋อทำให้นางตัดสินใจแน่วแน่มากยิ่งขึ้น ดูท่าบทคนร้ายคนนี้คงต้องเป็นนางเสียแล้ว โดยเหตุนี้นางจึงสั่งให้บ่าวรับใช้ เชิญคนตระกูลซูไปที่ห้องรับแขก จากนั้นจึงแต่งกายให้เรียบร้อย ก่อนจะนำมากับสาวใช้8คน เดินไปที่ห้องรับรองอย่างช้าๆ คนตระกูลซูยืนรออยู่ที่หน้าประตูอยู่พักใหญ่ มองดูประตูสีแดงโอ่อ่าน่าเกรงขามตรงหน้าแล้ว พวกเขากลับไม่กล้าก้าวเท้าเข้าไป เพราะกลัวองครักษ์ที่เฝ้าอยู่จะใช้อาวุธขับไล่ รออยู่นานกว่าจะมีคนแต่งกายเหมือนพ่อบ้านออกมาต้อนรับ พวกเขาจึงได้ขึ้นไปนั่งบนเกี้ยว จากนั้นก็ต้องนั่งหัวสั่นหัวคลอนต่อไป ตลอดทางกว่าจะถึงห้องรับรองแขก เมื่อไปถึงพวกเขาก็ได้แต่ตัวสั่นงันงก ไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดี สิ่งปลูกสร้างใหญ่โตหรูหราและระเบียงทางเดินวกวนไปมาทำให้ผู้คนงุนงงได้อย่างง่ายดายยิ่งไม่ต้องพูดถึงห้องรับรองแขก ซึ่งมีเครื่องเรือนที่ทำจากไม้จันหอมราคาแพง เครื่องประดับตกแต่งประณีตงดงาม รวมไปถึงเหล่าสาวใช้ ที่ยืนเรียงแถวรอปฏิบัติอย่างเป็นระเบียบ ยิ่งทำให้พวกเขาตกใจ จนไม่กล้าหายใจแรงๆเสียด้วยซ้ำ ตามความคิดของซูหวังชัย พวกเขาเดินวางก้ามเข้ามาในจวนเจิ้นโกโห จากนั้นก็นั่งลงพูดคุยกับโหเย่ผู้เป็นบิดาของบุตรเขย บอกอีกฝ่ายให้รู้ว่าเขาเลี้ยงดูบุตรสาวมาอย่างยากลำบาก เสร็จแล้วก็จูงบุตรชายซูเฉิงชี่ไปให้โหเย่ดูพลางกล่าวชื่นชมความฉลาดหลักแหลมของเขา โหเย่มองแล้วก็ต้องพูดว่า เจ้าหนูนี่เหมาะจะเป็นขุนนางจริงๆ จากนั้นก็ตบเข่าฉาดใหญ่แล้วมอบตำแหน่งขุนนางให้ ใครจะคิดว่าหลังจากที่รออยู่นาน อย่าว่าแต่โหเย่ แม้กระทั่งโหฮูหยินก็ยังไม่เห็นหน้า มีแต่ภรรยาของนิวตันเท่านั้น ที่บอกว่าจะมา ภรรยาของนิวตันไม่ใช่บุตรสาวของซิลชัยคนนั้นหรอกหรือ เด็กสาวไม่ค่อยพูดคนนั้น มีแค่นางจะมีประโยชน์อะไรกัน อีกเดี๋ยวถ้าเด็กสาวคนนั้นมา เขาจะชักสีหน้าใส่ และสั่งให้นางกลับไปเชิญพ่อสามีของนางมา ขณะที่กำลังคิดอยู่นั้น ก็ได้ยินมามาที่อยู่ด้านนอกเอ่ยขึ้นว่า ฮูหยินน้อยเซี่ยวเหมยมาถึงแล้ว มีกลิ่นหอมโชยออกมา ก่อนที่ม่านประตูจะขยับไหวเบาๆ สาวใช้หน้าตาสะสวยสองคนช่วยกันแหวกผ้าม่านขึ้น จากนั้นสตรีนางหนึ่งก็ก้าวเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มน้อยๆ ซูหวังชัยกับภรรยาเงยหน้าขึ้น มองไปก็พบว่าสตรีนั้นกล้าวผมดำขลับเป็นมวย ประดับปิ่นทองคำฉลุลายเล็กๆ ด้านข้างยังปักปิ่นทองลายบุปผาประณีตงดงามอันหนึ่ง บนร่างสวมเสื้อสีขาวกับกระโปรงแพรจีบ ข้างเอวประดับจี้ทองคำสะดุดตา ที่ด้านหลังยังมีสาวใช้หน้าตางดงาม8คน เดินตามมาอย่างนอบน้อม มองแวบแรก พวกเขาแทบจะจำสตรีตรงหน้าไม่ได้เสียด้วยซ้ำ ในใจคิดว่าไม่รู้ว่าสตรีสูงศักดิ์ของบ้านไหน ทำไมจู่ๆมาปรากฏตัวตรงหน้าพวกเขาได้ ผ่านไปครู่หนึ่ง ภรรยาของซูหวังชัยค่อยตั้งสติได้ นี่มันภรรยาของนิวตัน เด็กสาวที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา จากบ้านซิวชายคนนั้นไม่ใช่หรือ จริงๆแล้วซิวไฉคนนั้นเป็นบัณฑิตตกยากที่บ้านยากจนมากคิดไม่ถึงเลยว่าวันหนึ่งบุตรสาวของเขาจะได้แต่งกายงดงามจนแทบจำไม่ได้เช่นนี้ภรรยาของซูหวังไช่ทนนั่งอยู่บนเก้าอี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วนางรีบลุกขึ้นกล่าวกับซิ่วเหมยอย่างยิ้มแย้มว่าโอ้โห นึกว่าใครที่แท้ก็ซิ่วเหมยนี่เองไม่เจอกันไม่กี่เดือนข้าเกือบจำไม่ได้เสียแล้ว ซิ่วเหมยวางแผนเอาไว้ในใจอยู่แล้วพอพบหน้าญาติจนๆที่คิดจะมาตักตวงผลประโยชน์นางจะต้องเชิดหน้าขึ้นและมองฝ่ายตรงข้ามด้วยสายตาดูแคลนไม่เช่นนั้นจะไล่คนหน้าด้านพวกนี้ออกไปได้อย่างไรดังนั้นนางจึงเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย ที่แท้ก็ท่านป้าซูเมื่อครู่มีเรื่องเล็กน้อยต้องไปจัดการทำให้พวกท่านต้องรอแล้วขออภัยด้วย นางไม่เอ่ยปากพูดก็แล้วไปแต่พอเอ่ยปากพูดน้ำเสียงกลับเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งไว้ตัวประกอบกับนิสัยเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาก็ยิ่งทำให้นางดูเฉยชาเพียงคำพูดประโยคเดียวก็ทำให้ซูหวังชัยกับภรรยาไม่กล้าพูดอะไรอีกยิ่งคำพูดทำนองที่ว่าบุตรสาวบ้านซิวชัยยากจนนางเด็กไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาก็ยิ่งไม่กล้าพูดเข้าไปใหญ่ยามนี้พวกเขาทำได้เพียงฉีกยิ้มเอาใจเท่านั้น โอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้เป็นถึงฮูหยินน้อยเซี่ยวเหมยของเจินเจิ้นโกโห ยังพูดไม่ทันจบก็เห็นสาวใช้หลายคนเดินเรียงแถวเข้ามาบางก็ถือเบาะรองนั่งบางก็ถือเตาอุ่นมือพวกนางตรงเข้ามาช่วยกันเตรียมเก้าอี้ที่เซี่ยวเหมยจะนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเซี่ยวเหมยก็คอยนั่งลงอย่างสง่างามซูหวังใช้กับภรรยารวมทั้งสู้เฉิงซี่ต่างตะลึงมองตาค้างในใจคิดว่าที่นี่ช่างสมเป็นจวนเจิ้นโกโหดูน่าเกรงขามเหลือเกินแค่ฮูหยินน้อยเซี่ยวเหมยก็วางท่าใหญ่โตถึงเพียงนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเซียวซึงฮวาซึ่งเป็นหัวฮูหยินจะใหญ่โตสักเพียงไหนสองสามีภรรยาหันหน้าไปมองหน้ากันในแววตาเต็มไปด้วยความละโมบในใจคิดว่าหากครอบครัวของตนเองได้เป็นขุนนางบ้างวันหน้าก็จะมีสาวใช้มากมายคอยปฏิบัติเหมือนกันไม่ใช่หรือคิดได้เช่นนี้พวกเขาก็ยิ้มพลางมองเซี่ยวเหมยด้วยสีหน้าที่ประจบประแจงเซี่ยวเหมยซึ่งรู้แก่ใจดียังไม่มีทางพูดคุยกับพวกเขาอย่างเป็นมิตรนางนั่งลงตรงตำแหน่งเจ้าบ้านพลางกล่าวเสียงเรียบเฉยว่า ท่านทั้งสองมาได้จังหวะจริงๆมีเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากจะพูดกับพวกท่านพอดีซูหวังใช้กับภรรยาหันไปมองหน้ากันใจอดคาดเดาไม่ได้คงไม่ใช่มีเรื่องอะไรดีๆหรอกนะ ฮูหยินน้อยเซี่ยวเหมยมีอะไรก็พูดมาเถิดตอนที่อยู่บ้านข้ามักจะพูดกับบิดาของเฉิงซี่บ่อยๆฮูหยินน้อยเซี่ยวเหมยเป็นคนที่เพียบพร้อมด้วยความรู้และกิริยามารยาทมากที่สุดในตระกูลเซียวเมืองเฉียวเอ๋อของเราเทียบไม่ได้เลยสักนิด เซียวเหมยฟังแล้วก็อดทอดถอนใจไม่ได้เพื่อผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆคนเป็นบิดามารดากลับเหยียบย่ำบุตรีของตนเองเช่นนี้ช่างน่าเศร้าใจเหลือเกินแต่เปลือกนอกนางยังคงกล่าวอย่างเย็นชา จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไร แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆในจวน เรื่องของคนที่เป็นพี่สะใภ้ชอบพูดจาข่มเหงน้องสะใภ้เช่นข้า โชคดีที่พ่อแม่สามีมีเหตุผล ตอนนี้ก็เลยส่งซ้อใหญ่ไปรับโทษในค่ายทหารแล้ว ฮะ ซูหวังไช่ตกใจมาก อะไรนะ เมิงเฉียวเอ๋อก่อเรื่องอย่างนั้นหรือ
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ